พระคุณเจ้า โดยมีหลวงพ่อ พระครูโอภาสศิลวิสุทธิ์ รองเจ้าคณะอำเภอร่องกวาง รองเจ้าวัดวัดวังหม้อ ประธานสงฆ์ ในวันนี้ในการประกอบพิธี สวดพุทธมนต์ ธรรมสังคีนีมาติกา เรียนท่านนายอำเภอร่องกวาง ท่านการณรงค์พงษ์สิทธิคุณ พร้อมกับบรรดาแขกผู้เกียรติเคารพทุกท่าน การประกอบพิธี ทักษิณานุปทาน อุทิศถวาย คือกับหลวงพ่อพระครูพิสารพัฒนาโชติ สุบังสุขุลกับพระสงฆ์ ที่ได้กราบอาราธนามาทั้งหมด นะครับ นอกจากนี้ในนามของคณะกรรมการคณะสถา อาจจะได้ประกอบพิธีในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในโอกาสนี้นะครับ อาจจะได้ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอร่องกวาง ท่านการณรงค์พงษ์สิทธิคุณ ได้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ พระรัตนตรัย เชิญบรรดาแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านได้ประนมมือ ท่านนายอำเภอได้จุดเทียนสองเล่มบูชาพระธรรม พระวินัยนะครับ จุดธูปสามดอกบูชาพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ ใจดีคือพระพุทธ ใจบริสุทธิ์คือพระธรรม ใจงามคือพระสงฆ์เชิญบรรดาพ่อแม่พี่น้องร่วมอนุโมทนาครับ ครับเชิญท่านนายอำเภอได้ประเคนขันศีล ไว้เลยนะครับ ครับในโอกาส